สวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนนี้เรากับพานต้นก็ได้เลาะกันมา นำหนทางเลาะห้วย มาพอมิ้มอยู่นี้หนึ่งหังครับ เดี๋ยวคอยเบิ่งมันสิมีหัวน้ำบ่นะครับ เดี๋ยว ลนเบิ่งก่อนนะครับ ย้อนเสียงเท่าวะ โอ้มืดตึ๊บเลย นั่นเด้อครับ หัวน้ำดูทางหลังนี่มันสวดนะครับ ถ้าเกิดเราลนแล้วมันขาวเราก็จะเอานะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้สั้นๆเด้อครับ <laughs> เอามิ้มสูงๆต้นสัก เดี๋ยวคอยเบิ่งพานต้นสิสาธิตวิธีการเอามิ้มให้เราเบิ่งนะครับ
มันสอดตาเรา ตาเราก็อีปู
<laughs> ครับ จะเฮ็ดก็จังเอาเพิ่งนี่แหละนะครับ บางคนก็ใช้ทูบนะครับ พวกผมก็ใช้มาแล้วนะครับ ทูบนะครับ เอาผึ้งโกนนะครับ ตอดเต็มมือเลย <laughs> ตอดฮอดนมไหม <laughs> เมียมัน ตาโปเลยผม <laughs> นี่ครับ ก็ หญ้าแห้งนะครับ ใบแห้งนะครับ อยากให้ม่วนๆก็เอาสมุนไพรนะครับ แห้งนะครับ <laughs> หุ้มด้วยใบสด
หุบชัดๆ
<laughs> พอแล้วครับ มัดครับ นี่เขาก็จะ สูงๆที่เขาก็มัดใส่ไม้ขึ้นไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ มัดให้แน่นหนานะครับ มันอย่างวัวเหียนะครับ มา เอาพี่ครับ มีอยู่ครับ
ปิดตาเขาออกลาก
เขาก็สิขึ้นไปเอา
หนึ่ง
มีกรรไกรมานำบ่ล่ะ มันเข้าไปจังใดนี่ มาเบิ่งครับ สิลนมิมหรือสิจูดปลาอ้อยเขา อู้นี่แหละครับ ยกขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับ ลมไปหามันอยู่แล้ว อู้ยาบยาบยาบเลย นั่นแหละครับ อู้สุกมิม
ควรกุ้มควรกุ้ม
นั่นแหละครับ อูดไว้ครับ <laughs> อูดไว้
<laughs>
อูดไว้เลยครับ
มันไม่ออกใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ออกครับ อยู่ได้ครับ
ไม่ออกใช่ไหม
สูงๆไว้ครับ มันค่อยออกจากหัวน้ำครับ เคลียร์ครับ เคลียร์ อย่าเคลียร์แห้งเดี๋ยวหัวน้ำสิแตก
มันเก่งมันไหนวะ มันเก่งขนาดนี้
ตายแล้ววะครับ สั่นให้มันให้แม่มันหลุดออกนะนั่นแหละ แม่นครับ สั่นค่อยๆ สั่นอีกครับสั่นก๊อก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 แม่
ตรงหนัก
แม่นครับ
ทุกไข่มดแดงครับพี่น้อง
สั่นอีกไหมเก็บสิเห็นแล้ว
โอ้ นี่มันเนาะ
ทรงคืออยู่เยอะเลยนะผมว่า สั่นอีก
คืออยู่ปิดตาแค่นี้เอาบ่
พอแล้วพอแล้ว โอ้มีด้วยนะ
เอาบ่ขึ้นตัดให้
ขึ้นได้ติล่ะ งาสิบ่หักติ
มันไม่ยากแล้วเหรอ
เอาขึ้นก็ขึ้นเอาลงมาทรงคือสิมีน้ำอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวเอาไปหน่อยครับ ไปแถมให้ลูกค้านะครับ <laughs> ลูกค้าของเฮานะครับ ไปขายพร้อมผึ้งหางน้อยเฮานะครับ โอ้คุณนะมีน้ำด้วยเนี่ยผมว่า
เจเป็นอย่างลูกค้าให้น้ำผึ้ง
ได้ฮอดหัวน้ำมิ้มผู้แนวครับ โอ้อีกสองหางอยู่สะพานพุ่นเด้
บ้านไหน
อ๋อสะพานสองเด้ สิบ่มีน้ำคือกันติ
เฮากะ บ่เทียมแล้วสดาซ้ำพัง
<laughs> เฮาลนดูแล้วเป็นตะมีเฮาก็ขึ้นไปเอานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว
ตาดี
มันสิหักเด้อย่าไต่มาหลาย
ไอ้นะครับได้บ่
เมียนบ่ล่ะ
นี่ตัดงานนะ
ลองเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตั้งกล้องก่อน คอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้ผมฮับต้นบ่ เดี๋ยว มา มีบ่เนาะจับคือบ่จงไป ได้บ่
ไอเอาไม้ทุให้ต้นเนี้ยสิ
แต่ก็ ไม่เอาไปเสียวะ เอา เอา
ไม่
เอา ได้บ่ นั่นแหละ เอาตอนนี้มันขาดไปเนี่ย
นี่น้อยหนึ่ง เห็นเรา
เอามา โอเค ขาดจนได้ นี่ครับ หังหนูครับ นี่หัวน้ำหนูครับ ได้หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งแท้ๆ หน่อยเถอะปะ เอาไปแถมลูกค้านะครับ นี่ครับห่อไปอย่างดีนะครับ
ครับ
เอาใจตัดกิ่งมากเลยครับ
เอามาครับ เอาตัดเลยสิ
ไปด้วยครับคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้นะครับจะได้มิ้มที่บ่มีน้ำ <laughs> ไปครับ